เฮียลงเฮียลงมาแล้วเฮียลงมาแล้ว
พี่ปลาซ้ายซ้าย
<laughs>
เออสวย
Get ready. The enemies will arrive in five seconds. Prepare to engage. Five,
เฮ้ยใบขาวอีกแล้วเจ้าเดิมมันอะ
four, three, two, one. Legendary!
เฮ้ย
มันอยู่มันอยู่บนไอ้นี่ มันอยู่บนเขา
โอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย
Say hi hello โอเควาง
กู กูออกไม่ทันไอ้เชฟ
ผมผมผมช่วยผมช่วย
มันเอาเรือมามันเอามันเอาเรือเล็กมา
เฮ้ย เดี๋ยว โหเฮ้ยได้ทองเหรอได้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 กันไหมได้ทองกันไหม
ได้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  ทัดทัด
เย้ เฮ้ยผมเห็นทองพอดีพวกมันไม่ขุดกัน ไปเก็บเราเฮ้ย
Get ready. The enemies will arrive in five seconds. Prepare to engage. Five, four, three, two, one. Legendary!
เอา เอางงดิงงดิ อะไรกันครับเนี่ยกูนึกว่ามึง กูนึกว่ามึงเหรอ โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยตายไม่ได้เลย โอ้ยไม่ได้
Get ready. The enemies will arrive in five seconds.
กำลังหัดยิง ปืนกันอยู่
Prepare to engage.
เฮ้ยทำไมเฮ้ยมีมีเรือสลมาทางเรา
Five,
ของเพียบเลย ผมข้ามได้ตัวหนึ่ง
แต่เราจนเกาะ
โอ้ยอย่า
ไปยิงอะไรมาบนเกาะ
Someone, someone.
เรือเราเกยตื้น เรือเราเกยตื้น
Enemy is coming, enemy, enemy.
เรือเราไม่เอาใบลงแล้วเรือเราเกยตื้น
โอ้ยเอ้ยเรือล่ม <laughs> เรือมันล่ม
เรือมันล่มเหรอ
<laughs> ไอ้กระเชอ
มีถังมีถังมีของเอาของ
Yeah boy yeah <laughs>
หนีไปเอง
ไอ้เหี้ยสะใจ Hello guys <laughs>
กลับ
เฮ้ยของบานเลยที่เกาะ ที่
เดี๋ยว
กลับ
เกาะ
ไปเดี๋ยวไป
มันตีผีไว้มันตีผีไว้หีบล่วงบานเลย
กลับแล้ว กลับมาแล้ว
ตาย
นี้
ผมจัดการให้ผมจัดการให้ผมจัดการให้
ตั้งเสากระโดงเรือ
ตายหมดครับ คุยกันอยู่ทุกคน
ปลาปลาขวาเกินขวาเกิน
วิ่งวิ่งวิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวมันกำลังขึ้นเรือดูหน่อยดูหน่อย
มันมามันมา
เออยิงมันยิงมัน
ปาปาไม่อยู่บนเรือแล้วนะ
เออตาย
สีปาไม่อยู่บนเรือแล้วนะเอาสมอลงก็ได้
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเรือมันน่าจะ
โอเค
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เอ้าเรือมันล่ม หาให้ นั่นแหละสวยขวาไป เออเฮียสวย
ฮะ ชนแล้ว
สวย
กูตาย
เฮ้ย ชิบหาย แป๊บนึง
ทำไมอ่ะ
โอเคได้อยู่ได้อยู่
โอเค
เรียบร้อย
มันตายป่ะตายหมดป่ะ
ไม่รู้ดิน่าจะตายหมด
จัดไปจำจำ แต่เฮียตาย
Hi boy Hi boy What's up dude What's up อ่ะ What's up อ่ะ
อย่างปั่น
ร่มจม บอกเลยว่าร่มจมจัดจัด
มันเกิดทันตัวหนึ่งนะ
ไม่ทัน
ไม่ทันเหรอ
ไม่น่าทันบอกเลย
โอ้แล้วของเยอะด้วย
ตัว กระโดดไปแล้วมันโดนกระสุนปืนใหญ่อ่ะกระเด็นผมกระเด็นออก
เฮ้ยของเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ของเยอะ <laughs> อย่างเยอะผมบอกเลยมันเหมือนมันไปฟาร์มมาเนี่ย บ๊ายบายนะ
โอ้ยอย่างเยอะ
อุ้ยกล่องทองเยอะมากหัวร้อนเลยผมบอกก่อนเอ้า
เอาโทษโทษ
มีโฉบอ่ะ เอ้ย เดี๋ยวลากมาลากมา ไปไปเอาโพส
โอ้ ย
เฟสที่เหลือผมทำเอง
จัดไปครับฝากด้วยครับน้องชาย